คุณเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ อยากซื้อเมล็ดเก็บไว้เพาะปลูกฤดูหน้า แต่เงินมีน้อย หรือจะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์กับกระเป๋าแต่ตังค์ดันไม่มี เจ็ดแม่เอ้ยแพงชิบหายเลย ในเมื่อการทำสวนธรรมดามันไม่รวย สงสัยต้องพึ่งพาเพื่อเศรษฐกิจแบบใหม่ ใช่แล้ว ผมหมายถึงต้นกัญชา ใช่ ผมหมายถึงต้นชา คิดว่าต้นอะไรอะนางต้นชาที่เราได้จากอาเจแคโรไลน์เพียงแค่ใช้ seasonal seed แล้วก็ไฟเบอร์บวก wood นิดๆหน่อยๆก็สามารถทำให้เรารวยได้แล้ว ไหนลองดูซิว่ามันทำตังค์ให้เราได้เท่าไหร่ โอ้โหแม่เจ้าโว้ยมันเยอะอะไรขนาดนี้ ทีนี้กูก็จะมีตังค์ไปอัปเกรดของบวกมีเศษตังค์เหลือๆไว้แปอีหนูแถวเทพเจ้าสายน้ำด้วยละสิแล้วก็ไอ้วิธีที่จะได้ต้นชาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากมายลองลองมาดูวิธีกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องไปเตาะเมียชาวบ้านก่อนที่เชื่อเจ๊แคโรไลน์ให้นางเนี่ยมีหัวใจสองดวงซะก่อน โอ้ว้าวไปแย่นั่นเมียนายแล้วเนี่ยช่างนายยึดเอ้ยน่ารักซะเหลือเกิน โดยการที่จะสนิทกับอาเจ๊แกเนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้าไปคุยกับนางทุกวันแล้วก็เอาของมาให้นางทุกสัปดาห์ โดยของที่จะแนะนำเนี่ยก็จะเป็น parsnip สีทองหรือไม่ก็ดอก daffodil หรือว่าใครที่ขยันหน่อยก็สามารถไปหาที่ร้านค้าเล่ที่มาทุกๆวันศุกร์หรือวันอาทิตย์ได้เผื่อจะเจอของชอบของนาง และนี่ก็เป็น list รายชื่อของชอบของนางที่ขายที่ร้านค้าเล่ โดยเมื่ออาเจ๊แกเนี่ยหัวใจครบสองดวงแล้วเนี่ยให้เราเดินไปที่ประตูหลังของบ้านนางในวันที่แดดออกด้วยนะ แล้วมันก็จะเข้าสู่ cutscene นางก็จะชวนเราดื่มน้ำท่อม เอ้ยน้ำชา แล้วก็จะมีประโยคสนทนานิดนิดหน่อยหน่อย อ้ายประโยคสนทนาน่าเบื่อ skip แม่ง พอหลังจบประโยคสนทนาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรารอในวันถัดไปแล้วอาเจ๊แกเนี่ยก็จะส่งจดหมายวิธีการทำต้นชามาให้เราที่บ้าน โดยตามสถิติเนี่ยผมทำให้อาเจ๊แกมีหัวใจสองดวงได้ในวันที่ประมาณสิบห้า ทีนี้เราก็จะได้ปั๊มตังกันแล้วล่ะ โดยการที่เราจะทำต้นชาเนี่ยเราจะต้องมี wild seed สองอัน wood ห้าอัน แล้วก็ไฟเบอร์อีกห้าอัน โดยวิธีการปั๊ม wild seed เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลย โดยระหว่างที่เรากำลังผูกสัมพันธ์กับอาเจ๊แคโรไลน์เนี่ยให้เราเดินวนรอบเมืองไปในแต่ละวัน แล้วก็ไปหาของป่ามาเพื่อเติม bundle พอเรา complete bundle ในส่วนแรกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ wild seed ในส่วนของสปริงมาทั้งหมด สามสิบ อัน เราอย่าเพิ่งเอาตรงนั้นเก็บไปใช้ ให้เราเอามาปลูกก่อน หรือว่าถ้าใครขี้เกียจเดินวนรอบ map เพื่อหาวัตถุดิบก็สามารถเลือก Forest Map ที่มีของป่าขึ้นมา spawn แถวบ้านได้ โดย Wild Seed ที่เราเอามาปลูกนั้นจะมีระยะเวลาการโตประมาณ เจ็ด วัน พอ Wild Seed โตเต็มที่เราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาเพื่อผลิต Wild Seed ใหม่อีกรอบได้ หรือเราจะเอาเป็นส่วนผสมในการทำต้นชาก็ยังได้ขึ้นอยู่แล้วแต่ผู้ชมจะเลือก โดยส่วนตัวเนี่ยในวันที่ สิบหก ที่ได้ต้นชามาแล้วเนี่ยผมจะแบ่ง Wild Seed ไปบางส่วนเพื่อทำต้นชาและขายแล้วก็เอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ตัวเอง อีกส่วนหนึ่งเลือกที่จะมาปลูกต่อ โดยเมื่อจบ season spring แล้วเนี่ยผมสามารถทำกำไรไปกับอีต้นชาเนี่ยได้ประมาณ เก้าหมื่น บาท และเราก็มาต่อกันในฤดูร้อนต่อไป วิธีการก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เหมือนเดิมทุกอย่าง เก็บวัตถุดิบ Complete Bundle เอาเมล็ดมาปลูก รอเก็บเกี่ยววัตถุดิบและแปลงเป็นต้นชาขาย โดยเราสามารถทำวิธีนี้วน loop ได้ทุกฤดูกาลเลยล่ะ ส่วนฤดู fall นั้น ผมก็มี trick เล็กๆ น้อยๆ ในการฟาร์ม Wild Seed มาบอก โดยเมื่อตอนต้นเกมเนี่ย ถ้าเฮียเดมิเชียสแกมาถามเราว่าคุณอยากได้ถ้ำเห็ดหรือถ้ำค้างคาว ให้คุณเลือกไปถ้ำเห็ด แล้วก็ทยอยเก็บเห็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าเลเวลฟาร์มของเราเนี่ยจะเป็นเลเวลเก้าแล้วได้ Seed Maker มา และหลังจากนั้นเนี่ยให้เอาเห็ดทุกอันที่เราเก็บสะสมมาใส่ Seed Maker เข้าไปเพื่อผลิตเป็น Wild Seed แต่พอเมื่อเราทำไปได้สักพักแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดปัญหาปัญหาหนึ่งนั่นก็คือไฟเบอร์และ wood ไม่พอ โดย wood เนี่ยผมจะแนะนำวิธีแก้ปัญหาง่ายๆสุดเลยนะ ก็คือปลูกไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยจะได้ไม่ลำบากลูกหลานนะจ๊ะ ส่วนการฟาร์มไฟเบอร์เนี่ย ถ้าเพื่อนๆโชคดีเนี่ย ในช่วงฤดูต้นของ fall เนี่ย เขาจะมี quest ของไลนัสขึ้นมาให้ โดยเพื่อนๆสามารถรับ quest ของเฮียแก แล้วก็พอจบ quest แล้วเนี่ย เฮียแกก็จะให้ fiber seed มา เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวไฟเบอร์จากตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดใครโชคไม่ดีเหมือนผม เรามีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ โดยการไปที่ถ้ำตรงน้ำตกเข้าไปฟาร์มไฟเบอร์ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งร้อยได้ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันหนึ่งที่ผมเข้าไปแล้วอาจจะได้ไฟเบอร์มาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย อัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีในการฟาร์ม wood และไฟเบอร์วิธีอื่นๆอีกมากมาย แต่ผมเลือกที่จะนำเสนอวิธีพวกนี้มาเพราะว่ามันรู้สึกว่าง่ายดีแล้วไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าใครต้องการให้ผมทำคลิปในการหาฟาร์มของพวกนี้อื่นๆเนี่ยสามารถบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำแยกมาให้อีกทีหนึ่งส่วนนี้ก็เป็นตารางสรุปต้นทุนและกำไรที่ผมทำได้ทั้งปีจากการขายต้นชานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดกำลังใจให้ผมคนละหนึ่งไลค์จะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ